วิธีการเลี้ยงนะครับ จริงๆแล้วเต่ามาตามาต้าเลี้ยงง่ายมากเลยนะครับ ก็อยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับ ไม่จำเป็นต้องมีบกให้ขึ้นนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ BalconZoo อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์เกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งนะครับ ที่แปลกประหลาดนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นมาก่อนนะครับ น่าสนใจใช่ไหมครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่กด Subscribe ให้ช่อง BalconZoo ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องของเรามีคนซับถึง 200 คนแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับแล้วก็เราจะพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเรานะครับ เพื่อติดตามคลิปสัตว์น่ารักน่ารักกันต่อไปนะครับ ทุกคนก็คงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าในกล่องใบนี้มีอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าความจริงแล้วในกล่องใบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เป็นกล่องเปล่าๆนะครับ เอาวางไว้เฉยๆนะครับ และสิ่งที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้นั่นก็คืออ้าว เต่าหาย อยู่นี่ นี่นะครับ น้องเต่าของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเต่านะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่าวันนี้คลิปของเราเนี่ยเกี่ยวกับสัตว์ชนิดไหนนะครับ นั่นก็คือน้องเต่ามาตามาต้านั่นเองนะครับ น้องเต่ามาตามาต้าตัวนี้ชื่อว่าน้องบุญช่วยนะครับ เป็นเต่ามาตามาต้าอายุประมาณ 2 ปีนะครับ ผมเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวจิ๋วๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับน้องบุญช่วยเนี่ยเป็นเต่ามาตามาต้านะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบทวีปอเมริกาใต้นะครับ รู้สึกว่าสัตว์ใน BalconZoo หลายๆตัวเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะมาจากทวีปอเมริกาใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีกัวน่าแล้วก็เตกูนะครับ เต่ามาตามาต้านะครับ อาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลาเลยนะครับ จะไม่ขึ้นบกเลยนะครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นนะครับ เป็นเต่าที่อยู่ในวงเดียวกับเต่าคองูนะครับ ก็มีคอยาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเก็บคอเข้าไปในกระดองได้หมดนะครับ ก็จะใช้วิธีเก็บแบบพับไปด้านข้างแทนนะครับ มีลักษณะหน้าตาคล้ายๆใบไม้นะครับ ใบไม้แห้งนะครับ ขนาดโตเต็มที่เนี่ย กระดองเนี่ยสามารถยาวได้ถึงประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นเต่าที่มีไซส์ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ในธรรมชาตินะครับ สามารถพบได้ตามแม่น้ำ amazon นะครับ แล้วก็แม่น้ำ orinoco นะครับ เป็นแม่น้ำที่อยู่ในโซนอเมริกาใต้นะครับแล้วก็ในแม่น้ำ amazon หรือว่า orinoco เนี่ยก็จะมีคลองแม่น้ำต่างๆที่มี ซากพืชนะครับ พวกใบไม้กิ่งไม้ต่างๆนะครับ หล่นทับถมกันจนน้ำเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ ในน้ำสีน้ำตาลเนี่ยจะมีความเป็นกรดค่อนข้างสูงนะครับ เต่ามาตามาต้าเนี่ยจะชอบน้ำสีน้ำตาลที่มีความเป็นกรดสูงแบบนั้นนะครับ เขาจะอาศัยอยู่ในน้ำที่ไม่ได้ลึกมากนะครับ ที่เขาสามารถชูคอขึ้นมาหายใจได้นะครับสังเกตที่จมูกเขานะครับ จมูกเขาจะมีความแหลมๆนะครับ เป็นจมูกคล้ายๆท่อสน็อกเกิลของนักประดาน้ำนะครับ ตอนนี้น้องบุญช่วยก็มีอาการขู่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าไม่ชินที่นะครับ ปกติจะไม่ได้จับเล่นแบบนี้นะครับ มีนิสัยเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้านะครับ เขาเคลื่อนไหวตัวเชื่องช้ามากเห็นไหมครับเขาจะค่อยๆขยับตัวนะครับ แต่ว่าเวลาที่กินอาหารเนี่ยจะดูดเหยื่อเข้าไปด้วยแรงสูญญากาศที่ลำคอนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ทันนะครับ จะต้องถ่ายภาพเป็น slow motion ไว้นะครับ อาหารของน้องเต่ามาตามาต้าเนี่ยหลักๆแล้วก็คือปลาชนิดต่างๆนะครับ ปลาน้ำจืดนะครับ อย่างที่ผมเลี้ยงอยู่ก็จะให้เป็น ปลาเหยื่อที่เป็นปลายี่สกนะครับ หรือว่าปลานวลจันทร์ ปลาจีนนะครับ ไซส์เล็กๆนะครับ ปลานิลก็ได้นะครับ แต่ว่าปลานิลเนี่ยจะมีเงี้ยงข้างบนใช่ไหมครับ ที่มันแหลมๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ให้ปลานิลเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันนะครับเต่ามาตามาต้าเนี่ยมีการค้นพบอยู่ 2 ชนิดนั่นก็คือชนิดที่อยู่ในแม่น้ำ amazon นะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งอยู่ที่แม่น้ำ orinoco นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับมองเผินๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ เป็นเต่ามาตามาต้าเหมือนกัน เรียกชื่อง่ายๆก็คือเต่ามาตามาต้าท้องดำและก็ท้องแดงนะครับ อย่างน้องบุญช่วยเนี่ย เป็นมาตามาต้าจากแม่น้ำ amazon นะครับ ก็จะมีท้องสีดำเข้มนะครับ แล้วก็ผิวสีเข้มนะครับ กระดองเข้ม ส่วนเต่ามาตามาต้าจากแม่น้ำ orinoco เนี่ยจะมีสีอ่อนนะครับ แล้วก็ท้องแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ท้องน้องบุญช่วยเนี่ยท้องจะเป็นยังไงนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะให้ความร่วมมือแค่ไหนนะความอันตรายของเขาแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าปากของเขาเนี่ยไม่มีจะงอยแหลมนะครับ ไม่ใช่ปากนกแก้วนะครับ จะเป็นปากแบบแบนๆนะครับ เป็นปากแบบไม่มีจะงอยแหลมนะครับ ไม่มีฟันแหลมๆนะครับ ต่างจากพวกเต่า alligator แล้วก็เต่า common snapping นะครับ ที่เป็นเต่าที่อันตรายนะครับ เนื่องจากมีจะงอยปากแหลมนะครับ แล้วก็พลังกัดที่รุนแรงนะครับ ก็น้องเขาจะทำหน้าเหมือนยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่เรามาดูส่วนท้องนะครับ อันนี้คือมาตามาต้าท้องดำนะครับ นี่กระดองจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีแดงที่ใต้คางอย่างเมื่อกี้นะครับที่เห็นอยู่ วิธีการเลี้ยงนะครับ จริงๆแล้ว เต่ามาตามาต้าเลี้ยงง่ายมากเลยนะครับ ก็อยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับ ไม่จำเป็นต้องมีบกให้ขึ้นนะครับ อาหารเนี่ยก็จะให้เป็นปลาเหยื่อนะครับ เราก็ปล่อยปลาเหยื่อลงไปในแท้งได้เลยนะครับ ให้เขาล่ออาหารกินเองนะครับ ไม่ต้องให้อาหารบ่อยนะครับ อาจจะให้อาหารวันเว้นวันก็ได้นะครับ หรือว่าเว้น2วันก็ได้นะครับ เพราะว่าในธรรมชาติแล้วเนี่ยเต่าเขาไม่ได้กินอาหารทุกวันนะครับ กินอาหารเยอะๆเนี่ยจะทำให้เป็นโรคอ้วนได้นะครับ แล้วก็ไม่ดีกับสุขภาพสัตว์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเต่ามาตามาต้าชอบความเป็นกรดใช่ไหมครับ น้ำกรดนะ แต่ว่าอย่างที่เลี้ยงอยู่ทุกวันนี้นะครับ เลี้ยงอยู่2ปีแล้วเนี่ยใช้เป็นน้ำกรอง RO นะครับ หรือว่าเป็นน้ำประปาที่เราใส่โอ่งทิ้งไว้หลายๆวันก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมไม่ได้ใส่ใบไม้หรือว่าใบหูกวางอะไรให้เป็นสารแทนนิน หรือว่าเปลี่ยนให้น้ำเป็นกรดเลยนะครับ เจ้าบุญช่วยเนี่ยก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายนะครับ ตอนนี้น้องเริ่มจะหนีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เลี้ยงของน้องบุญช่วยสักแป๊บหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือที่เลี้ยงของน้องบุญช่วยนะครับ เป็นอ่างพลาสติกนะครับ แล้วก็เราก็ได้ติดเครื่องกรองนะครับ กรองน้ำไว้นะครับ แล้วก็มีหลอดไฟ UVB นะครับ เพื่อให้น้องเต่าของเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโรคกระดูกนะครับ แต่ว่าเต่ามาตามาต้า หรือว่าพวก alligator นะครับ เขาไม่ค่อยจะต้องการแสง UV เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาอาศัยอยู่ในน้ำทั้งวันนะครับ ไม่ได้ขึ้นมาตากแดดเหมือนเจ้า common นะครับ รังสี UV ที่ผ่านน้ำลงไปเนี่ยก็เบาบางมากๆเลยนะครับ ในธรรมชาติก็ไม่ได้โดนแดดมากนัก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงเรื่องรังสี UV มากเท่าไหร่นะครับ ก็ให้มีหลอดไฟไว้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเต่ามาตามาต้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BalconZoo ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปสัตว์น่ารักน่ารักจากเราได้อีกนะครับ วันนี้ผมและน้องบุญช่วย ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ